En-Dex 8000 ชนิด 3 กล่อง นะครับ เป็นโปรโมชั่นทางร้านเนาะ ผมน้องหมาน้องแมวเยอะ ก็เลยต้องสั่งมาเยอะหน่อย เพราะว่าให้ น้องหมาน้องแมว นะครับ กินผสมอาหาร ไปแล้วนะครับ อาการ ของน้องหมาน้องแมวดีขึ้นเยอะ นะครับขนสวยอันนี้ที่จากผมใช้เองนะครับ ก็ประสิทธิภาพตัวยา ก็เคยใช้บ่อยนะครับยี่ห้อนี้ ก็ โรคพยาธิโรคเรื้อนเห็บและหมัด นะครับ หลังจากที่ใช้แล้วก็ ขนสวย นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วก็สั่งไปแล้วในล็อตที่แล้วก็หมดไปแล้วน้องหมาน้องแมวรวมกันก็น่าจะประมาณ เกือบ10 ตัวนะครับ ก็จะใช้ยาเยอะหน่อย นะครับก็ เลยไปดูโปรโมชั่น ทางร้านมา เขาก็มี แบบ ซื้อ2นะครับ ซื้อ3ในราคาที่ถูก กว่านะครับก็เลยสั่งมา จำนวน3กล่องนะครับเป็นแพ็กเกจทางร้าน นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็มีฉลากยาอยู่ตรงนี้ ก็คลิปก่อนผมก็ลงไปแล้วแหละแล้วก็มี ผู้ชมมา สอบถามกันเยอะนะครับ ก็รบกวนถ้าท่านไม่แน่ใจเนาะไม่มีความรู้ก็ให้ท่านไป นะครับปรึกษาสัตวแพทย์นะครับที่อยู่ ใกล้บ้านนะครับ เพราะว่าลำพังผมเองผมคงจะตอบ อะไรได้ไม่หมด ไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าตอบไปเดี๋ยวผิด มันก็จะเป็นผลเสียนะครับแต่ว่าผมก็ จาก ผู้ที่ใช้จริงนะครับก็ได้รับการแนะนำมาอีกทีหนึ่ง นะครับผมก็ใช้แล้วเห็นน้องหมาน้องแมวเขา สุขภาพดี นะครับ ขนสวย แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ก็เลยใช้นะครับส่วนท่านที่ จะใช้นะครับหากไม่แน่ใจว่าจะเกิดผลข้างเคียงกับน้องหมาน้องแมวของ ท่านไหมนะครับก็แนะนำให้สอบถามสัตวแพทย์นะครับใกล้บ้านนะครับหรือว่า ผู้ที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับยานะครับหรือตามร้าน ขายอาหารสัตว์หรือว่าขายยานะครับ รักษาสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะได้คำตอบที่ ถูกต้องและชัดเจนนะครับส่วนผมก็ ใช้อยู่นะครับ ก็ที่ใช้อยู่ก็ให้น้องหมาน้องแมวนะครับ ก็ยังไม่เห็นผลข้างเคียงอะไรนะครับ ก็ยังไม่มี นะครับเพราะว่าให้กินตาม คำแนะนำในสลากยานะครับ ก็ทำตามคำแนะนำนะครับก็ผลข้างเคียงก็ ของยาก็ไม่มีนะครับส่วนท่านใดที่ นะครับสงสัยก็สอบถามนะครับสัตวแพทย์แล้วก็ ผู้ที่มีความรู้ใกล้บ้านท่านนะครับ ส่วนผมก็มา แกะให้ชมนะครับมานำเสนอให้ชมนะครับที่ใช้อยู่นะครับ ในการ บำรุงนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ไม่ได้ว่าตั้งใจจะเลี้ยงเขามาอาศัยอยู่ด้วยนะครับก็ดูแลเข้าไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ